สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งสำหรับการต้อนรับอย่างอบอุ่น ทราบถึงความผูกพัน ทราบถึงความเป็นห่วงเป็นใย ต่อบ้านเมืองแล้วก็ความหวังที่มีให้กับพรรคเพื่อไทย เมื่อกี้เดินเข้ามา ระยะทางแค่ประมาณสามสิบเมตร มีพี่น้องหลายคน เดินเข้ามา ฝากฝังถึงปัญหา ที่หยั่งรากลึกในสังคมไทย ปัญหาแรกเลย ยาเสพติด นะครับอันนี้ เวทีธรรมดาเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยผมจะพูดเป็นเรื่องใหญ่ แต่วันนี้ มี ผู้บริหารพรรคระดับสูง อดีตรองนายก อดีตรัฐมนตรี ซึ่งท่านมีความรู้ ความเชี่ยวชาญทางด้านการปราบปรามยาเสพติด ท่านเฉลิมอยู่บำรุงครับ ผมในฐานะหน้าใหม่ในวงการการเมือง ผมต้องให้เกียรติท่านในการที่ท่าน จะเป็นผู้แถลงนโยบายการปราบปรามยาเสพติดเพราะว่าท่านเป็นผู้คิด แล้วก็เคย ทำสำเร็จมาในอดีต พรรคเพื่อใหญ่พรรคเพื่อไทย ท่านทราบอยู่ดีแล้วว่าเราคิดใหญ่ ทำเป็นเรื่องยาเสพติดมั่นใจได้ครับ ท่านเฉลิมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวคอยฟังท่านพูด เรื่องปากท้อง เรื่องรายจ่าย ขอเป็น เรื่องของผม